บอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดนะคะพี่ๆใครเป็นสาวก Camry นะห้ามพลาดเลยนะคะที่เพชรยนต์วันนี้พามาอัปเดตสต็อก Camry เข้าใหม่นะคะผ่อนเริ่มต้นที่เดือนละ 12,000 บาทเท่านั้นนะคะมีทั้งตัว 2.5 Hybrid 2.5 Hybrid Premium 2.0 ตัว G แล้วก็ 2.5 ตัวสปอร์ตโฉมใหม่ Modern Change มีมาให้เลือกครบ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.39% เท่านั้น ใครกำลังมองหารถพรีเมียมคัดเกรด A ต้องที่นี่เลยนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องเก๋งพรีเมียมมือสองตั๊กเพชรยนต์นะคะ วันนี้ตั๊กพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเรา ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะ ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า 300 คันการันตีโครงสร้างตัวถังให้นะจ๊ะว่าตัวรถ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เร่งชำรุดสูญหายนะคะ เป็นรถสวยคัดเกรด A ทุกคันนะคะ แล้วก็ทุกคันได้รับการตรวจสภาพโครงสร้างนะคะ ที่ได้รองรับมาตรฐานเนี่ย 274 รายการกันเลยทีเดียวนะ ดอกเบี้ยของเรานะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.39% เท่านั้นนะคะสำหรับคันไหนที่ไม่มีวารันตีศูนย์แล้ว ทางร้านแถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วย 1 ปี 20,000 กิโลเมตรซ่อมศูนย์กันไปเลยนะคะ สำหรับพี่ๆที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถทำสัญญาอนุมัติรับรถกลับบ้านภายในวันได้เลยนะคะพี่ๆบอกเลยว่าโปรโมชั่นถึงอกถึงใจกันอย่างแน่นอนนะ วันนี้นะคะตาขออนุญาตพาพี่ๆมาอัปเดตสต็อกนะคะ รถเก๋งพรีเมียมสไตล์ผู้บริหารนะคะของแบรนด์โตโยต้าการเป็นเจ้า Camry นั่นเอง D segment นะคะ รุ่นนี้มีรถมาเข้าใหม่นะคะ ปีใหม่ไมล์น้อย ราคาดีผ่อนเริ่มต้นที่เดือนละ 12,000 บาทเท่านั้น รายได้เป็น 2 เท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำกันเลยทีเดียวนะคะแต่ขออนุญาตนะเริ่มต้นกันที่ตัวไฮบริดกันก่อนเลยนะคะ เริ่มต้นที่สีดำคันนี้นะ สำหรับสีดำดุดันคันนี้นะคะ บอกเลยว่าโครงสร้างบอดี้สวยนะคะสำหรับ Camry สีดำคันนี้ คันนี้จะเป็นรุ่น Toyota Camry 2.5 ตัวไฮบริดตัวรองท็อปนะคะ ตัวนี้เป็นเบนซินไฟฟ้านะคะ ปี 2021 ไมล์ 93,000 กิโลเมตร ราคาตั้งขายของเขาคันนี้อยู่ที่ 929,000 บาท ตีกลมๆนะคะ คันนี้ผ่อนตกอยู่ที่เดือนละประมาณ 16,000 เท่านั้นนะ รายได้เป็น 2 เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะคะสำหรับโฉมนี้คันนี้นะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ เดทง daytime เป็นหลอดไส้แบบ LED มาให้แล้วเรียบร้อย มีไฟตัดหมอกมาให้คู่หน้านะคะ คันนี้ได้สีดำรถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ เป็นรถหน่วยงานผู้บริหารนะคะ รับประกันโครงสร้างตัวถังให้เลยนะ ไม่ใช่รถที่ชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ กระจกด้านข้างพับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ระบบกุญแจ smart keyless มีมาให้ครบนะ บอดี้ด้านในของเขานะคะเบาะแน่นๆตึงๆเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัย multifunction นะคะหน้าจอ touch screen มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าสวยนะคะไมล์เพียง 93,000 กิโลเมตรเท่านั้นถุงลมนิรภัยรอบคัน7ใบแล้วตัวนี้สามารถ เซตเบาะได้ด้วย 2 ตำแหน่งนะคะพวงมาลัยเป็นไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยโครงสร้างแบบ TNGA นะคะช่วงล่างแยกอิสระแบบปีกนกนะคะ Double Wishbone นะคะบอกเลยว่าช่วงล่างโครงสร้างของเขา Camry ทำมาได้ดีอยู่แล้วนะคะนิ่มไม่ว่าจะขึ้นเขานะคะขึ้นลูกระนาดอะไรใดๆต่างๆนะไม่สั่นสะเทือนนะคะตัวนี้ลดแรงสั่นสะเทือนช่วงล่างแน่นนิ่มมากๆนะด้านหลังมีม่านไฟฟ้านะคะด้านข้างเป็นม่านกันแดดแบบมือดึงนะฟังก์ชันออปชันใส่มาให้ครบนะคะคันนี้25 กิโลลิตรนะแต่เป็นเครื่อง 2.5 นะคะกล้องถอยหลังมีมาให้เซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้นะคะทั้งหมด4จุดคันนี้สวยคุ้มค่าคุ้มราคาบอกเลยว่าสนใจรีบติดต่อหาตักได้เลย065 916 9359 นะคะสำหรับคันนี้มาต่อกันที่คันถัดมานะคะคันนี้ตัวท็อปสุดในรุ่นนะเป็นตัวไฮบริดพรีเมียมนั่นเองของเรานะคะคันนี้ Toyota Camry 2.5 ตัว Hybrid Premium รถปี 2020 นะคะ คันนี้ราคา 939,000 ตีกลมๆผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 16,000 ต้นๆเท่านั้น คันนี้ไมล์ 100,000 ต้นนะคะ กระจังหน้าบอดี้เหมือนกันกับคันเมื่อสักครู่เลยแต่เป็นตัวท็อปสุดนะคะ ที่ต่างคือลายปาดเดี๋ยวตักพาไปดูในส่วนของที่ต่างนะคะสำหรับตัวท็อปสุดนะคะไฮบริดพรีเมียมของเรานั่นเองนะจะได้ลำโพงเป็น JBL นะลำโพง JBL นะคะบอดี้ด้านในของเขาตรงนี้นะคะสีครีม หรือว่าสีเบจนะคะเบาะปรับไฟฟ้าเซตไฟฟ้าได้ 2 ตำแหน่งเหมือนกันพวงมาลัย multifunction ระบบ cruise control แบบ Adaptive นะคะมีการออกนอกเลนนะคะการเตือนด้านหน้าด้านหลังนะคะแล้วก็ Wireless Charger ที่สำคัญตัวเบาะของเขานะคะเป็นเบาะลม แถมฟังก์ชันนี้เพิ่มเข้ามานะฟังก์ชันเบาะลมนะคะพี่ๆสามารถปรับ อุณหภูมิที่เบาะได้นะคะจะเอาเย็นจะเอาร้อนสามารถปรับได้เลยไม่ต้องกลัวว่าเหงื่อจะออกหลังเหงื่อจะออกขานะคะคันนี้ฟังก์ชันใส่มาให้แบบครบจัดเต็มระบบนำทาง Navigator นะคะระบบ แอร์แบบ nano e นะ nano e นะคะแล้วก็แอร์แยกอิสระแบบ2ฝั่งมาให้แล้วเรียบร้อยกระจกตัดแสงออโต้มีสลูปมาให้ครบนะคะม่านหลังไฟฟ้ามีมาให้ครบเลยและที่สำคัญไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างสำหรับตัวไฮบริดพรีเมียม เบาะด้านหลังนะคะสามารถปรับลมได้นะคะปรับม่านไฟฟ้านะคะปรับโหมดเบาะหลังนะคะที่ตรงฟังก์ชันตรงนี้ได้เลยนะคะคันนี้จะได้ความพรีเมียมหรูหราไปแบบจัดเต็มนะคะสำหรับ 2.5 Hybrid Premium ออกห้างป้ายแดงคันนี้นะคะ1,800,000 บาทตีกลมๆนะ1,800,000 บาทตีกลมๆตอนนี้ราคาลดลงมา 50% แล้วนะคะได้ทะเบียนนี้กันไปเลยนะ1255 กรุงเทพมหานครนะคะ 2.5 ตัวไฮบริดพรีเมียมกล้องถอยหลังเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้ครบ รับประกันโครงสร้างตัวถังให้เดิมนะคะ และที่สำคัญประกันแบตเตอรี่ศูนย์ยังใช้งานได้อีกนะ เอาไปนะคะ สามารถเอาไปเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะ ใครสนใจของคันนี้ก็ติดต่อกันมาได้เลยนะคะ มาต่อกันที่คันถัดมานะ หรือใครอยากได้นะคะ เป็นตัวน้ำมันล้วน 2.0 ตอนนี้เรามีให้เลือกถึง 2 สีกันเลยทีเดียวนะคะ มีทะเบียน 8002 กับ 1301 นะคะ มีทั้ง 2 คันเลยนะคะตาขอเริ่มนะคะ ให้พี่ๆดูคันสีขาวมุกคันนี้ก่อนเลยนะ วนมาที่ด้านหน้านะคะพี่ๆ คันนี้นะคะ Toyota Camry 2.0 ตัว G รถปี 2019 นะคะ คันนี้ไมล์150,000นะ ราคา 719,000 คันนี้ฟรีดาวน์ตีกลมๆ ผ่อนตกอยู่ที่เดือนละประมาณ 12,000นะคะ เดือนละประมาณ 12,300 ประมาณนี้นะคะ ดูโฉมด้านหน้าของเขากันก่อนเลยนะคะ กระจังด้านหน้าใส่ไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อย ไฟหน้าเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ มี Daytime LED นะ ไฟหรี่ยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะคะ บอดี้ตัวรถสวยไม่แพ้กับตัวไฮบริดพรีเมียมเลย ตัวนี้เป็นตัว 2.0 น้ำมันนะคะ ใครนะคะไม่อยากได้ตัวไฮบริดนะคะ จัดน้ำมันไปเลยตอนนี้น้ำมันเรามีมาให้ถึง 2 คันกันเลยทีเดียวนะคะ ระบบกุญแจด้านในเป็น smart keyless มาให้แล้วเรียบร้อย ไฟ sport monitor นะคะ เซ็นเซอร์กะระยะด้านข้างมีมาให้นะ ตัวเซ็ตเบาะนะคะ ไฟฟ้า 2 ตำแหน่งมีมาให้ครบ เบาะแน่นๆตึงๆนะคะ เบาะแน่นๆตึงๆ ไม่มีร่องรอยการแตกการขาดนะ ถุงลมนิรภัยรอบคัน 7 ใบเป็นมาให้ ที่สำคัญ พวงมาลัยได้multifunction แต่ตัดฟังก์ชันตรงระบบ cruise control แบบ Adaptive ไป ตัวนี้เป็น cruise control ล็อกความเร็วแบบปกตินะคะ Wireless Charger เบรกมือ เบรกโฮไฟฟ้ามีมาให้ครบนะ หน้าจอตรงกลาง touch screen นะคะ ระบบแอร์เป็นดิจิตอลนะคะ แล้วก็กระจกด้านหลังตัดแสงให้ออโต้นะคะ ตัวนี้ได้ไฟหน้าแบบออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้แบบหน่วงเวลามาให้แล้วด้วยนะคะ ใครมีงบที่จำกัดอยากได้แบบราคาเบาๆ แนะนำ 2.0 ตัว G รับประกันบอดี้โครงสร้างตัวถังเดิมนะ โครงสร้างแบบ TNGA ช่วงลงช่วงล่างเดิมหมดเลยนะคะ แยกอิสระแบบปีกนกนะคะ ด้านหลังของเขาเบาะแน่นๆตึงๆ ไม่มีร่องรอยการแตกการขาดนะ คันนี้ใส่พรมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านหลังตรงนี้ มีจอแอร์นะคะ มีช่องแอร์ มีช่องเสียบ USB นะ ม่านด้านหลังไฟฟ้ามีมาให้ครบ ที่วางที่เท้าแขนมีมาให้ครบเหมือนกันนะคะ คันนี้ม่านด้านข้าง นะคะม่านบางแดกด้านข้างก็มีมาให้เหมือนกันนะ รับประกันโครงสร้างตัวถังให้ทุกคันเลยนะสำหรับคันนี้แถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วย 1 ปี 20,000 กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะคะ ไม่ต้องกลัวขับไปอีกยาวๆ แล้วก็มีตัวรถสไลด์ฉุกเฉินนะคะ แถมให้ฟรี 1 ปีไม่จำกัดระยะทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น กุญแจหายแบตเตอรี่ไม่ติดอะไรใดๆทั้งสิ้นสามารถเรียกได้นะคะรถดงรถดับนะคะ หรือว่ายางแตกแบบที่ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุเรียกได้หมดเลยนะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถเซ็นไฟแนนซ์ได้นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้าน ไม่สะดวกมารับรถที่ร้าน มีรถสไลด์ส่งให้ถึงที่บ้านเช่นเดียวกันฟรี 100 กิโลแรกนะจ๊ะพี่ๆสนใจรีบติดต่อหาตักได้เลยนะคะ ที่นี่แคมรี่มีให้เลือกเยอะมากนะคะ 065 916 9359 นะคะ มาต่อกันที่ 2.0G สีดำคันนี้กันนะคะ ใครไม่ชอบสีขาว สีดำเรามีให้เลือกเหมือนกันนะคะ ขอเริ่มต้นกันที่ด้านหน้า คันนี้เป็น Camry 2.0 ตัว G ปี 20 นะคะ คันนี้ไมล์160,000นะ ราคา 719,000 บาท ราคาเท่ากันเดะเลยนะคะ สีขาวกับสีดำนะ คันนี้บอดี้ต่างๆนะคะ ไม่มีบุบชำรุดสูญหายนะคะ โครงสร้างต่างๆ บอดี้เดิม กระจังนงกระจังหน้านะคะ ไฟนะคะ ตรงนี้โคมใสๆสวยๆ แบบนี้เลย รับประกันโครงสร้างตัวถังให้เดิมนะคะ กระจกพับปรับเก็บไฟฟ้า ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้ ฟังก์ชันใส่มาให้ครบนะคะใน 2.0 นะบอดี้ด้านในนะคะ เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะ เบาะปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะคะ พวงมาลัยไม่มีรอก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอทัชสกรีน คอนโซล ทางร้านคัดรถสวยคัดเกรด A มาให้อย่างแน่นอนนะคะ หลังโครงหลังคาบอดี้ของเขาสีดำจะดูแลยากสักนิดหนึ่งนะคะ แต่บอกเลยว่าถ้าไปล้างขัดสีเคลือบเซรามิก สีดำคือขึ้นมากนะคะพรีเมียมหรูหราดูดีสไตล์ผู้บริหารมากๆเลยนะคะ ใครชอบรถเก๋งนะคะ ที่สมรรถนะดีๆ ราคาเท่านี้ 719,000 บาทนะคะ ไปซื้อป้ายแดงได้แค่อีโคคาร์ตัวท็อปนะคะ ได้แค่อีโคคาร์ตัวท็อปนะคะ มาเป็นมือสองนะคะ บอกเลยว่าได้ Camry 2.0G ไปขับกันเลยทีเดียวนะคะ เรื่องอัตราเร่งเรื่องโครงสร้างไม่ต้องบอกความหรูหราพรีเมียมนะคะ คนละเกรดกันเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ อยากได้รถสไตล์ผู้บริหารไว้ใช้งานนี่ให้ดูเลยนะคะ ยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะ มีรถสับเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาเรื่อยๆ เดือนหนึ่งมากกว่า 300 คันการันตีโครงสร้างตัวถังให้ทุกคัน สนใจมาดูรถที่เพชรยนต์ได้นะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานคร มาต่อกันที่คันสุดท้ายนะคะ คันนี้ไฮไลท์เลยโฉม Minor Change ปี 2022 นะ ตอนนี้มีมา 2 คันสำหรับโฉมนี้นะคะ กับตัว Toyota Camry 2.5 ตัวสปอร์ตโฉม Minor Change คันนี้รถปี 2022 นะคะ ราคา 939,000 บาท คันนี้มาอยู่ที่ 110,000 นะคะ กับอีกหนึ่งคันปี 22 เหมือนกันนะคะ ไมล์ 93,000 ราคาเท่ากันเลย 939,000 สีขาวมุกเหมือนกันเลยนะคะ ตอนนี้มีอยู่ 2 คันให้เลือกนะคะโฉม Minor Change อะไรที่ต่างนะ กระจังด้านหน้าตัวใหม่ตัวนี้เป็นสีดำเงานะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบนะคะ ที่สำคัญที่เปลี่ยนแปลงก็คือว่าตัวโคมไฟ โคมไฟหน้าเป็นแบบลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นไฟหรี่หรือไฟเลี้ยว daytime เป็น LED มาให้หมดเลยนะ ตัวนี้แปลงโฉมมาเลยนะคะ ตัวเบนซินล้วนก็ได้ไฟหน้าแบบไฮบริดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ บอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมขึ้นชัดเจนนะคะ คันนี้ปี 2022 นะ ด้านในใหม่มากๆนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดี สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนตกอยู่ที่เดือนละประมาณ 16,000 ตีกลมๆนะคะ 16,000 นะคะ ล้อมงล้อแม็กนะคะ สวยพรีเมียมหรูหราดูดีนะคะสำหรับคันนี้ 2.5 ตัวสปอร์ตนะคะ ในโฉม Minor Change เนี่ยเขาจะไม่ทำตัว 2.0G ออกมาแล้วนะคะ จะเป็น 2.5 สปอร์ต 2.5 พรีเมียม 2.5 ไฮบริด แล้วก็เป็น 2.5 ไฮบริดพรีเมียม Luxury นะคะพี่ๆ เป็นรุ่นย่อยแบบนี้เลยนะ กล้องถอยหลังมีมาให้ครบ เซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ ไฟท้ายเป็น LED มาให้แล้วตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะ บอกเลยว่าบอดี้สวย ฟังก์ชันสวยนะคะ คันนี้ออกห้างป้ายแดง 1,475,000 บาท นะคะ1,475,000นะออกห้างป้ายแดงคันนี้นะคะเบาะไม่ช้ำเลยนะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า ถุงลมนิรภัยรอบคัน 7 ใบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ระบบ cruise control มีมาให้นะ push start มีมาให้เรียบร้อย หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto เบรกมือไฟฟ้า เบรกออโต้นะคะ ตัว Wireless Charger มีมาให้ครบ คันนี้ด้านในใหม่มากนะคะเบาะข้างๆแทบจะไม่ได้นั่งเลยนะคะ เป็นรถบริษัทนะ เป็นรถบริษัท เป็นรถผู้บริหารใช้นะคะ โครงสร้างบอดี้ต่างๆ เดิมนะกุญแจสำรองมีมาให้ครบสำหรับคันนี้ สวยคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ฟิล์มเป็นของลามิน่าป๊อปนะคะพี่ๆไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะ ติดของดีมาให้แล้วนะคะ ด้านหลังเบาะแน่นๆตึงๆ ไม่ยวบไม่ย้วยนะคะ สภาพนะคะบอกเลยว่า 90% 90% นะคะ ดูเหมือนไมล์จะเยอะนะคะ แต่เฉลี่ยแล้ววิ่งอยู่ประมาณวันหนึ่งประมาณ 60-80 กิโลเมตรนะคะม่านหลังไฟฟ้ามีมาให้นะคะม่านด้านข้างตรงนี้เป็นมือดึงนะ ฟังก์ชันก็ถือว่าใส่มาให้จัดเต็มนะในโฉม 2022 นะคะ อยู่ที่พี่ๆจะเลือกนะคะ ราคาใกล้เคียงกันนะกับตัวไฮบริดพรีเมียมแต่ถ้าใครชอบเป็นตัวน้ำมันล้วนตักแนะนำโฉมนี้ไม่ได้เชนนะคะ ตอนนี้เรามีให้เลือก 2 คันนะคะ สีขาวเหมือนกันทั้งคู่เลย แต่อีกคันนึงเนี่ยจะแต่งใส่ชุดแต่งนะคะ ตัวล้อจะใส่เป็นตัวของพรีเมียมเข้ามา แต่ตัวนี้เป็นตัว 2.5 สปอร์ตนะโฉมไม่ได้เชนนะคะ 2.5 สปอร์ตบอกเลยว่าสวยดูดี เรียบหรูดูดีนะคะเบาะด้านหลังสามารถดึงนะคะ แล้วก็ปรับพับนอนลงมาด้านหน้าได้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ 2.5 สปอร์ตนะคะ แนะนำเลยไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะ ฟังก์ชันออปชันถือว่าใส่มาให้ครบจัดเต็มนะคะ คันนี้ได้สีขาวมุกนะ สีขาวมุกนะคะ เรทดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.39% เท่านั้น พี่ๆคนไหนสนใจนะคะ รีบติดต่อหาตั๊กได้เลย 0659169359 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะจ๊ะพี่ๆ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตั๊กไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่นะคะ ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ตักขออนุญาตลาพี่ๆกันไปก่อนนะคะ ที่สต็อกรถ Camry ตรงนี้ สวัสดีค่ะ